มินพีชญาเปิดใจหวนคืนวงการพร้อมเผยสาเหตุรับงานละครเป็นเพราะพระเอกคนนี้ทำเอามดดำ ถึงกับแซวกลางรายการแฉ เรียกได้ว่าหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหลังจากที่โสดมานานสำหรับนางเอกสาวมินพีชญา ที่ก่อนหน้านี้ได้ลงภาพหนุ่มปริศนาพร้อมโมเมนต์หวานๆแถมยังออกมายอมรับว่า ตอนนี้เจ้าตัวกำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มนอกวงการกระนั้นเธอก็ยังไม่เปิดเผยใบหน้าของหวานใจคนปัจจุบัน โดยก่อนหน้านี้หลายคนต่างคาดเดากันไปว่าหนุ่มคนใหม่ของสาวมินพีชญานั้นคือใคร จนนำไปโยงกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องที่เคยร่วมงานในละครเรื่องล่าสุดอย่างวินเมธวิน งานนี้ทำเอาฝ่ายชายต้องออกมาปฏิเสธเป็นการด่วนพร้อมกับบอกว่า ไม่ซีเรียสที่คนจับโยงเป็นแฟนใหม่ของนางเอกรุ่นพี่ มินรับเล่นละครเพราะพระเอกล่าสุดสาวมินเปิดใจหวนคืนวงการในรายการแฉเทปวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสิบหก เผยสาเหตุรับงานแสดงเรื่องแรกกับทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี หลังเป็นนักแสดงอิสระ และอาจเป็นเพราะเคมีที่ลงตัวจึงทำให้หนุ่มวินถูกจับโยงเป็นหนุ่มคนใหม่ของเจ้าตัวงานนี้มินบอกเลยว่า สาเหตุหลักที่ทำให้รับเล่นซีรีส์เรื่อง Devil Sister แอปร้ายให้นายไม่รักเพราะเป็นแฟนคลับ ไบร์ทวินนั่นเองซึ่งเธอเผยว่าจริงๆชอบไบร์ทวินคือเขาให้บทมาก่อนเราก็ถามว่าเล่นกับใครอ่ะ พอเขาบอกว่าเล่นกับวินเราก็อุ๊ยเล่นบทไม่ดูละด้านมดดำบอกว่า ในขณะที่คนอื่นส่งบทให้ดูไม่เล่นพอได้ยินชื่อไบร์ทวินรับเลยแล้วนางเอกต้องรวยด้วยนะซึ่ง มินแทรกขึ้นมาว่าเขาน่ารักอ่ะ สำหรับแฟนๆที่อยากชมผลงานละครเรื่องใหม่ของสาวมินเตรียมเฮกันได้เลย เพราะเจ้าตัวบอกเลยว่าตอนนี้รับงานละครไว้แล้วสองเรื่องส่วนจะเป็นเรื่องอะไร ประกบคู่กับพระเอกคนไหนคงต้องรอติดตามกัน